สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame อีกครั้งนะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Minion Rush กันนะครับ เป็น เกม วิ่งนะครับ เป็นเกมวิ่ง เกมวิ่งคล้ายๆ Surfer ครับ Subway Surfer ครับ คล้ายๆกัน อันนี้เป็นมินเนี่ยนครับ เป็นตัวการ์ตูนมินเนี่ยนน่ารักน่ารักครับ ตัวเหลืองๆนะครับผม มา ไปครับ ปุ๊บ โอเค ไปครับ โอ้วิว ไป เริ่มแรกครับ ก็จะสอนกันครับว่าจะทำยังไงครับผม เลื่อนไปทางขวาครับปุ๊บ เลื่อนนิ้วไปทางซ้ายครับปุ๊บ เลื่อนนิ้วขึ้นไปข้างบน ในการกระโดดนะครับ เลื่อนนิ้วขึ้นไปข้างบนเป็นการกระโดดครับ เลื่อนนิ้วลงไปข้างล่างครับเป็นการ กลิ้งลอดผ่านนะครับปิ้วโอเค เราลองเล่นกันดูนะครับ ไปครับ เลื่อนขวา เก็บเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนได้แล้ว ช่วยเพื่อนแล้วเราก็ไปต่อ โอเค เก็บกล้วยไปเรื่อย เก็บเพื่อนด้วย อันนี้คือ จำนวนที่เราต้องวิ่งครับเหลืออีก54 เมตรครับ โอเคไป โอเค ต้องให้จบที่2หรือ3ดาวนะครับผม ไปครับ เก็บกล้วย ก็ กลิ้งหลบ ก็เก็บกล้วย แล้วก็ โอ้ย ไม่ได้เพื่อนเลย ไปครับ เราจะเก็บกล้วยหรือจะเก็บเพื่อน เอาให้แน่ ไปครับ ปิ้ว ปิ้ว โอ้เป็นไง Mission Complete ครับ ผ่านแล้วด่านแรก เย่เย่เย่ โอเคครับ ได้3ดาวครับ ไปต่อ ปึ๊บ1ดาว 2ดาว 3ดาวครับ โอเค สามารถกด skip ได้ครับ กดข้ามไปได้ครับตรงนี้ ปึ๊บ ข้ามไป เราสามารถ unlock ตัวละครได้ครับผม ตัวละครใหม่ครับผม โดดต่อ ไปครับ เราไปเริ่มกันเลย นี่คือดาวครับ ดูดาวครับกด โอเค ไปด่านต่อไปครับ กดไปเลย กดเลือกตัวนี้ เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวใส่หมวกนะครับผม ไป เริ่ม โดดไปเลย พี่ กว่าจะลงไปได้ สุดยอด เก็บเพื่อนก่อน อันนี้ใช้กล้วยนะครับ ในการชาร์จพลังครับ เก็บ เพื่อนหัวล้าน ไม่ใช่หัวล้าน เกือบ โอเค กดกล้วยได้ครับผม โอ้ ดูดพลังมาเลยได้กล้วยแล้ว โอ้โหดูดสุดยอดดูดมาทุกอย่างเลย กด activate เลยครับ ดูด ดูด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 ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดมาเลย โอเคดูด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 มาให้หมดโอเคเรียบร้อยจบแล้ว ด่านนี้ง่ายจังเร็วมาก สุดยอดไปครับ ไป ได้กล้วยมา22อันครับมา ปุ๊บ แน่ได้ ตัวใหม่มา โอเคอัปเกรดได้กดอัปเกรดเลย เย้ อัปเกรดไปแล้วได้รางวัลมาครับโอเค unlock มาแล้วแผนที่ใหม่ ไปเอาครับ นี่ดาว เคลมเลยได้ตัวใหม่มาอ๋อ ตัวอะไรเอ่ย ปุ๊บ ไป ไปครับเลือกตัวนี้ มินเนี่ยนกรรมการครับ ไปกระโดดปิ้วอ้าวฟูฟูฟู ไปเก็บกล้วย กระโดดไปเลย เก็บกล้วยเก็บกล้วยช่วยเพื่อน ไปครับเก็บกล้วยได้ไหม โอ้โหไปยืนนั่งอะไรตรงนั้นนะโดนหลอกแล้ว เรียบร้อยครับ จบเกม สุดยอด Mission Complete ไปครับ โอเค อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เคลมเลยได้ไหม ได้แล้วมาตัวใหม่ ปุ๊บโอเค Unlock เลย Unlock เนี่ยได้ตัวใหม่มาแล้วโอเค นี่ ปิดไป นี่ครับ ลากลงมา อ๋อเปลี่ยนด่านได้เปลี่ยนด่านด่านแรกกับด่าน2จบแล้วก็ไปด่าน2ด่าน3ต่อโอเค ไป ไปครับ มีพลังให้เลือกนะครับ ว่าหมดแล้วหรือยังนะครับ เต็มแล้วหรือยังเลือกตัวนี้เลือกตัวนี้วิ่งนี้ ไป ตัวอะไรมินเนี่ยน เปลี่ยนชุด ไป ไปครับ จะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยจบ จบไหม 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 จบไหมอ๋อเลี้ยวซ้าย โอ้ยชนแป๋ว เหลือนิดเดียวโอ้นิดเดียว ชุบชีวิตขึ้นมาได้อย่างฟรีเอามาแบบฟรียังอยู่ เล่นใหม่ครับ มาเล่นใหม่ ด่านอะไรเนี่ย วิ่งให้ไกลที่สุด ไปครับ ไปครับ ไป โดดลงมาเลย โอ้ต้องบังคับยังไงอันเนี้ย อ๋อ ต้องบังคับด้วยการใช้โทรศัพท์กลิ้งเอาครับ ผ่านแล้ว โอเค อ๋อได้รางวัลมาเต็มเลยครับ ไปครับ ไป ไป โอ้ย80ตัวอะไรเอ่ย ได้มา3อัน ปึ๊บฟรี ไปโอ้ต้องเก็บสะสมไปเรื่อยให้อัพไปเรื่อยครับ ยังไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเก็บให้เต็มก่อนครับ ถึงจะได้ครับ ปิด เต็มแล้วเต็มแล้ว แล้วทำอะไร ให้ไป shop เหรอ กดซื้อฟรี เปิดออกมา ได้อะไร ได้กล้วย โอ้ได้ปืนอะไรมาเนี่ยสักอย่างเปิดอีกอันนึง ได้อะไร ปุ๊บหมดแล้วโอเค ได้รับรางวัลฟรีครับ ต่อวันครับ ปึ๊บ mission นะครับนี่คือ mission ไป บนดาวทำอะไรดี เคลมนะครับ เคลมครับ ได้ตัวใหม่ แม่ เคลมครับ เคลมเลย เคลมไหม ต้องไปเล่นตรงนี้ครับ ไป ดาวน์โหลดนะ ต้องดาวน์โหลด9 เมกนะถึงจะเล่นได้ครับผม ไป เล่นอันนี้ต่อ อ๋อนี่ก็ผ่านแล้วครับ ผ่านยัง เฮ้ย ผ่านยัง ตึ๊บผ่านแล้ว ผ่านยัง ยังลองมาเล่นใหม่ดูที ไป ไปครับ ว้าวโอเค โอ้โหเก็บกล้วย ไปครับ เก็บกล้วยครับ โอ้ยเก็บช่วยเพื่อนได้แม่ ยอด ยอดสุดยอด ออกกดผิด ออก mission complete ละ ง่ายจัง นี่ด่านเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอเค น่าจะเป็นด่านเดิมครับ ด่านต่อไปต้อง เรียบร้อยแล้ว mission 2 เรียบร้อยแล้วครับ mission 3 เก็บ banana ให้ได้ 3 นะครับ ไปครับ เล่นตาม mission ก็ได้ ไป โอ้ มินเนี่ยนครับ ตัวเหลืองๆน่ารักดีวิ่ง ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนะครับ <laughs> ไป Mission นี้คือเก็บ banana โอ้ยชน โอ้ย โอ้โอ้โอ้ เอาใหม่ มาเอาใหม่ นี่กดเลื่อนซ้ายแต่เป็น ขวาซะงั้นโอ้ยกระโดด โอ้โห เก็บเพื่อนนะครับเก็บเพื่อน ไป เรียบร้อย mission complete นะครับ เราเล่นสามารถเล่นเป็น mission ได้หรือว่าเป็นเล่นเป็นด่านก็ได้ครับผม ปั๊บ ได้ดาวไหมครับ โอเคดาวเคลมนะครับ ปุ๊บเคลมนะครับถ้าทำ mission ก็อย่างนี้ครับ mission ให้หมดนะครับ กด run โอ้อันนี้ต้องดาวน์โหลด9 เมกนะครับ ดาวน์โหลด9 เมก โอเคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Minion Rush นะครับสามารถหาโหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ